เอาเลยครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กันในช่อง GOLFMINITV นะครับวันนี้จะมาแนะนำเกมมือถือที่มีชื่อว่า UNDER OATH X นะครับผมหรือว่า UNDER OATH X นั่นเองนะครับ สำหรับเกมนี้นะครับผมก็เพิ่งจะเปิดใหม่มาได้ไม่นานนะครับผมก็เดี๋ยวจะมาโหลดพร้อมกันเลยนะครับผมสำหรับลิงก์โหลดผมก็ทิ้งไว้ที่คอมเมนต์ปักหมุดแล้วนะครับให้กดมาตรงนี้เลยนะครับแล้วก็กดมาที่ดาวน์โหลดตรงกลางหน้าจอตรงนี้นะ พอกดเสร็จแล้วนะครับแล้วก็รอแอปดาวน์โหลดแป๊บหนึ่งนะครับผมเมื่อดาวน์โหลดเสร็จนะครับให้เข้าเกมไปได้เลยนะครับเดี๋ยวไปเจอกันในแอปนะ โอเคครับนี่ก็เป็นหน้าตาแอป x7game นะครับผมก็จะมีเกมต่างๆนานาที่เราต้องการที่จะเล่นมันนะครับผมแต่ก่อนที่จะไปเล่นเกมนะครับผมเราให้กดมาที่ booster ตรงข้างล่างไอคอนตรงไอคอนอันที่2ก่อนนะครับคำว่า booster นะ แล้วก็เข้ามาที่เปิดใช้งาน booster นะครับ เพราะอะไรเราถึงต้องเปิดนะครับผมเพราะว่า ตัวเกมนะครับเป็นเซิร์ฟจีนนั่นเองนะครับเราต้องเปิดทำให้ VPN โทรศัพท์เราเชื่อมกับเซิร์ฟจีนถึงเราจะเล่นแล้วไม่ lag นะครับผม งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ UNDER OATH X เลยนะครับผม เอาเลยครับผมตอนนี้ก็เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะผมบอกวิธีล็อกอินแบบง่ายๆเลยนะครับก็คือการลงชื่อเข้าใช้แบบ Google นะครับผมก็คือง่ายๆเลยนะแต่ว่าใครแต่จริงๆมันก็ต้องมี Google กันทุกคนนะไม่งั้นผมจะสอนแค่อย่างเดียวก็พอนะครับผมงั้นเรามาล็อกอินด้วย Google กันเลยครับ โอเคครับเมื่อเราทำการล็อกอินเสร็จนะครับผมนะผมแนะนำนะครับผมให้ มากดมาตรงบอลลูนตรงนี้นะครับผมจะมี คำว่าการแปลอยู่นะครับผมการแปลข้างๆนี่ครับจะมีคำว่าแพทนะครับผมเราสามารถเปลี่ยนภาษาได้นะ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาอังกฤษนะครับเพื่อให้เล่นง่ายขึ้นนะครับผมหรือว่าอ่านง่ายขึ้นนั่นเองนะ เอาเลยครับเราก็จะไปเล่นกันดีกว่านะครับผมได้ปรับภาษาเป็นภาษาอังกฤษแล้วนะครับผมจะดูว่าเป็นยังไงนะนี่นะครับผมสำหรับระบบก็จะเป็นภาษาอังกฤษขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับแต่ว่าตัวเกมก็อาจจะมีเป็นภาษาจีนบ้างเล็กน้อยนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวเกมจีนนั่นเองนะ เดี๋ยวเราไปกดเลยครับอยู่ที่ Flame Dragon Secret Ram ใช่ไหม RAM เซิร์ฟเวอร์50เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับสำหรับเกมนี้นี่ครับผมบอกเลยว่าเกมนี้คนต่างชาติหรือว่า คน ต่างประเทศเนี่ยครับเล่นกันเยอะมากๆเลยนะครับผม สำหรับ UNDER OATH X นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวเกมจะเป็นยังไงนะครับอันนี้คือเซิร์ฟจีนนะครับผม เซิร์ฟเวอร์ของไทยก็มีนะครับผมแต่ว่าเซิร์ฟเวอร์จีนคนเล่นเยอะกว่านั่นเองนะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ มา ขออนุญาตข้ามไปก่อนเพื่อเราจะไปดู เนื้อเรื่องหลักของเรานะครับผมหรือว่าอู้ ภาพสวยมากครับ ไม่เคยเห็นเกมแนวภาพแบบนี้มาก่อน เป็นกึ่ง RPG นะครับผสม กับ Turn-based นะครับ ดูภาพฮะ อันนี้คือโทรศัพท์ผมไม่แรงมากแต่ว่าได้ภาพขนาดนี้ถือว่า ปังถือว่าจึ้งมากนะครับ แล้วชาร์จพลังนี่เป็นผู้กล้าหรือเปล่าครับ ปาดเข้ามาครับแต่โดนสวนมา อันนี้เขาเรียกว่าการเคาน์เตอร์นะครับ โอ้ยโดนสวนกลับแล้วครับ อันนี้เราไม่สามารถทำอะไรได้ เรียกพี่ชายออกมาเขาบอก มาแล้วครับพี่ชายเรา นี่ เปิดตัวอย่างเท่ Single Target combo ครับ ผมมันตีทีมันใส่เป็นชุดได้ขนาดนี้เลยเหรอ โอเค Impossible Guard Default Defense นี่เปิดฉากมาเป็นอนิเมะเลยนะ นี่เรื่องอะไรวะเนี่ยผมไม่เคยดูเนี่ยครับเดี๋ยวไปก่อนเดี๋ยวเพื่อติดลิขสิทธิ์อะไร นะครับผม ข้ามไปก่อนแล้วกันโอ้แนวภาพคล้ายๆกับไอ้นี่เลยครับ คล้ายๆกับเกมอะไรนะเกนชินปะนะ แนวภาพคล้ายๆกันนะครับ เดี๋ยวลอง เล่นกันดู การ์ดเลเวล1ฟอนต์ค่อนข้างเล็กนะครับผมถ้าใครสายตาไม่ดีเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากหน่อย คล้ายๆมันเหมือนเกมในคอมมากกว่าเกมในโทรศัพท์นะแบบนี้ โอ้โห เดี๋ยวนะโล่โอ้โห เคาน์เตอร์ครับ ไป สวนครับสวนด้วย skill เรียบร้อยแล้วก็เบรกแตก จอเกาะ ตามด้วย ultimate skill อุ้ยเขาเอา ทำไมเขาถึงเคาน์เตอร์เรากลับได้วะ อ๋อโอเคชนะเฉย เห็นเขาบอกว่าเกมนี้มีระบบกาชาที่ค่อนข้างที่จะ ดีเลยทีเดียว ภาพสวยมากนะครับ แล้วก็มีเขาเรียกว่า โหมดเนื้อเรื่องที่แบบว่ามีของแจกต่างๆนานาด้วย เดี๋ยวเราไปเล่นเนื้อเรื่องกันก่อน นะครับ เดี๋ยว รอมันปลดล็อกก่อนนะ เอาเน็ตไปแล้วครับ โอเค Lakeside Town มาอยู่ในเมือง Lakeside นะครับ เหมือนเราจะไปช่วยใครคนหนึ่งมาหรือเปล่า มาแล้ว combo ผม จริงๆเราต้องเปิดเกาะก่อนหรือเปล่านะครับผมไม่รู้วิธีการเล่นอะผมเปิดเกาะก่อนแล้วกัน ปักปักปัก แล้วก็ นี่ครับ combo แล้วตามด้วย Ultimate Skill ครับ มืด ตัวพระเอกเป็นผู้กล้าหรือเปล่าผมไม่เคยดูนะใครเคยดูนะสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะสำหรับชื่อเรื่องนี้นะครับ กดแล้ว อะไรจะจบสักที ปาก ยังไม่จบหรอกนะ combo damage ปักปัก combo 4ครับ หมด turn อุ้ยจะแพ้ปะ เลือดจะหมดครับเลือดผมจะหมดเหลือ 1% เนาะ เอาดี โอเคชนะก่อนที่จะแพ้นะครับเกือบแพ้ละ มา เนี่ยอุ้ยได้ตัวใหม่มาด้วยครับ Unlock New Place Unlock New Place Level 3โอเคได้เวลาใส่ชื่อเมื่อกี้น่าจะเป็นแบบไตเติลอะไรแบบนี้นะครับ ก็มีทีวีไป ชึบ นี่ เราสามารถเล่นเป็นตัวผู้หญิงได้ด้วยนะครับสำหรับเนื้อเรื่อง เดี๋ยวผมขอไปเล่นเนื้อเรื่องก่อนแล้วกันสำหรับตัวเกมก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาเจอกันตอนที่ผมไปสุ่มกาชาแล้วกันนะครับเพื่อจะไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวไปดูว่าเกมนี้กาชาจะเป็นยังไงแล้วก็เราจะได้ตัวอะไรมานะครับผม นี่ผมจะให้ดู skill ตัวนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปนะครับผมดู skill ตัวนี้ อย่างเท่นะครับผมตัวนี้จะเป็นตัวนักเวทนะ โอ้โหแล้วแบบ skill เนี่ยไม่เหมือนกันสักอัน โอ้โห skill อย่างสวยครับเหมือนเราดูอนิเมะเลยนะ โอ้ยโอ้ยเขาให้กดโอ้โห ดู ultimate ก่อนตัวนี้ ฮึบ อ๋อนี่ไงเราเคยเจอแล้วครับมังกรน้ำ โอเค ตัวนี้อย่างเท่เลยครับ ภาพยังสวยแล้วแบบโอ้โหเนียนกริบสำหรับภาพมีลายเส้นมีลายตัดอะไรแบบโอ้โห จึ้งมากเลยเกมนี้นะครับ น่าเล่นสุดๆอ่ะโอเคครับเดี๋ยว ไปเจอกันที่กาชาแล้วกัน โอเคครับเมื่อเราผ่านการเล่นกิจกรรมมาแล้วนะครับผมเขาจะแจกกาชาปองถึง648เลยนะ ก็โอ้โหโคตรเยอะนะครับสำหรับกาชาปองนะครับผมเดี๋ยวไปที่ การสุ่มกันสักนิดนึงนะครับผม กาชาปอง กาชาปองอยู่ตรงไหน อ้าว อ๋อโอเคมันไม่ใช่กาชาปองนะครับมันเป็นคูปองสำหรับการซื้อของนั่น อ่ะ ก็เดี๋ยวเอาไว้คลิปนี้เท่านี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าผมมา สอนวิธีการใช้แล้วกันนะครับผมก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้มันก็นานแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายขอสุ่มก่อนละกัน
เป็นในใจได้ทุกอย่างแต่ไม่ได้เป็นตัวจริงให้เธอได้ทุกสิ่งแต่เธอก็ทิ้งทุกอย่างเธอบอกให้ฉัน move on เธอไม่ท้อฉันได้ไหม โอ้เธอไม่ต้องกลับมาอยากบอกกับเธอจริงจังเลยรักและ fuck you.